อ้าวเพื่อนๆมากินข้าวด้วยกันค่ะ วันนี้มีอะไรเอ่ย นึ่งหอยแมงภู่ตัวใหญ่ไหมไหนดูสิ ไหนไม่เห็นมีตัวเลยโทษ อ๋อนี่
ก็เทียนหอมแกะเอามือแกะม้วนไปแล้ว
อ๋อนี่ ตัวนิดเดียวเนาะไม่อ้วนเนาะ แล้วก็มีขาดไม่ได้คือส้มตำค่ะ แล้วก็มีอะไรอะ
นี่อ่อม
ลาบหมู
ลาบหมูนี่อ่อม
แล้วก็มีอ่อมเครื่องในนะไออ่อมเครื่องในไก่เหรอ
เขาเรียกว่าอ่อม
แล้วก็ มีข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกินเลย เนี่ยกระติบเนี้ยเดี๋ยววันนี้เทียนหอมกินหมดนะเนี่ย <laughs> มาค่ะเพื่อนมากินข้าวด้วยกันค่ะ เสียงพัดลม
ลม
พัดลมลม พัด
น้ำหนู
มาค่ะมากินข้าวด้วยกันค่ะ หอยแมงภู่ ตัวใหญ่ๆ เนี่ย ก็วันๆไม่รู้จะกินอะไรเนาะ ก็ กับข้าวเดิมๆ ขาดไม่ได้คือ
ส้มตำ
ส้มตำค่ะทุกวันเลยเช้าเย็น เช้าเย็น ว่าจะไปซื้อถั่วฝักยาวมาตำไม่มี เมื่อเช้าที่รถก็มีแต่ฝักเล็กๆ มันไม่น่าอร่อยต้องฝักพองๆเนาะตำถั่วถึงจะอร่อย โอ้ยเนี่ยหลานกินไอ้นี่นะเนี่ยอะไรนะ
วาซาบิ
วาซาบินั่นเนี่ยหลานกินวาซาบิเก่งนะเนี่ย กินเก่งมากเลยยายยังกินไม่ได้เลย ไม่กล้ากิน
เอาไปทำมาเลยเปลืองเลย
<laughs> หัดให้หลานกินก็อย่างนี้แหละนะ มาค่ะเพื่อนๆเนี่ยข้าวเหนียวเป็นกล่องๆเลย กล่องข้าวเหนียว เนี่ยอร่อยมากๆเลยนะ กินกินเนี่ย กินเลยค่ะกินเลยคำใหญ่ๆ บางแก้วกินพริก กินพริกคำใหญ่ๆเนี่ย
หอย
หอยหอยไหมหอยโอ้ตัวอ้วนๆ
อ้วน
เนี่ย
ต้องเอาขนมันออกหน่อย นี่น้ำจิ้มวาซาบิเนี่ยเดี๋ยว
โอ้ อย่าให้ขึ้นจมูกนะ
ว้า ต้องออกกินผัก
กินผักใช่ไหม
นี่เอา นี่อะไรนะ
อ่อมไก่อ่อม
อ่อมไก่อ่อมเครื่องในไก่
อ่อมเครื่องในไก่
ใส่ผักชีลาวเนี่ยเลย
ใช่ผักกาดไม่ใช่เหรอ
ผักชี
อ๋อเหรอ
เนี่ย
เนี่ย โอ้ยแซ่บหลาย เพื่อนๆมากินข้าวด้วยกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องมยุรีสตอรี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ